มีการเดวิรับได้ที่ห้องทะเบียนติดตั้งแก๊ส LPG ลงเล่มแล้วในเรื่องของแก๊สมีการแก้ไขต่างๆผู้ประมูลได้ดำเนินการแก้ไขเองก่อนนำไปโอน PP Auto Safety Care มีนะคะ ลองดูลองชมรถตรวจสอบสภาพรถกันก่อนได้เลยนะคะดูกันก่อนชมกันก่อนได้เลยนะคะเป็นรถในลำดับที่14กันแล้ว
14 กันต่อเลย 14 กันต่อเลยค่ะคุณลูกค้า Mitsubishi Pajero Sport ตัว GT นะคะรถมี 12.12 เกียร์ออโต้ 3,000 ซีซีหมายเหตุตามที่น้องด้านล่างแจ้งเลย พิจารณากันด้วยนะคะ PP และออโต้เซฟตี้แคร์มีให้ เปิดฝากระโปรงให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 บาท 200,000 บาทรับได้เปิดราคาเลยค่ะ มีไหมคะ
เปิดราคาไหมคะ
ค่ะรับได้เปิดราคาได้คุณลูกค้าตรวจสอบและพิจารณาหมายเหตุตามบริการแจ้งด้วยนะคะคุณลูกค้าน้องโฆษกด้านล่างแจ้งให้ทราบแล้วสำหรับหมายเหตุตามบริการแจ้งเลย
ซื้อได้เปิดราคาได้เลยค่ะ
ค่ะสนใจรับไปไหมคะคุณลูกค้าในราคา 200,000 บาทค่ะมิตซูบิชิค่ะจะปาเจโร่ค่ะตัวสปอร์ตตัว GT ค่ะ
เปิดราคามาได้เลยนะคะ
รับไหมคะ 200,000
หนึ่งท่านไหมคะ
ค่ะเปิดได้เปิดราคามาคุณลูกค้าจ๋า
เปิดได้เลย 200,000 บาท
รับไหมคะ 200,000 บาท
เปิดไหมคะ
รับได้เรียนเชิญเลย
ที่ลานประมูล ออกมาดูชมรถตรวจสอบสภาพรถใกล้ๆก่อนได้นะคะ
ค่ะ ณลานจ๋าออกมาดูออกมาชมก่อนไหมคะในราคา 200,000 บาทราคานี้
ในส่วนของอะไรอยากดูอยากชมจุดไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษแจ้งได้เลยพูดคุยกันได้นะคะ
จังหวะดีๆได้ราคาเปิดเลยนะแม็กลงมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าคันนี้กับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะตัว GT นะคะ
200,000 บาท
รถคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยคุณลูกค้ารถปี 12.12 เกียร์ manual สีขาวด้วยนะคันนี้สีขาวด้วยนะ
เปิดราคาไหมคะ
มาเลยค่ะคุณลูกค้าใช้งานได้ราคานี้ในราคา 200,000 เท่านั้นราคาได้เลยคุณลูกค้า 200,000 บาท ไม่สนใจกันเลยเหรอคุณลูกค้าจ๋าในราคานี้ 200,000
200,000 บาทเปิดราคาเลยไหมคะ 200,000 บาท
200,000 บาท
หนึ่งท่านไหมคะออนไลน์ขาที่ลานขา
รับไหม
200,000บาท
200,000 บาทรับได้เปิดนะคะ
เปิดไหมคะ ยืนยันราคาได้เลยค่ะ
มีไหมคะ
เปิดราคาไหมคะ
ตอนนี้แผ่นกล้องให้ชมครบรอบคันแล้วถ้าไม่มีลูกค้าท่านไหนอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมแล้วนะคะคุณลูกค้า ขออนุญาตผ่านครั้งที่หนึ่งค่ะ
ขออนุญาต1,000
200,000 บาทราคานี้ไม่มีลูกค้าสนใจรับขออนุญาตนับผ่านครั้งที่สองค่ะ
ผ่านครั้งที่สอง
200,000 บาทไม่มีลูกค้าสนใจรับนะขออนุญาตนับผ่านครั้งที่3ค่ะ
ขออนุญาตผ่านก่อนนะคะ
ลำดับที่6จบการประมูลไปเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าขาชมลำดับอื่นได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะ